สด
เป็นยังไงกันบ้างครับ เจอกับพวกเราภูพาเวล
ภูพาเวลครับผม
นี่ วันนี้บอกเลยว่าอบอุ่นแบบสุดๆ
วันนี้เรามาร่วมงานเนี่ยบอกเลยว่าทาง ONESIAM SuperApp เนี่ยเขาจัดกันแบบเต็มอิ่มมาก แล้วบอกเลยว่าเป็นครั้งแรก
ใกล้ชิด Meet and Greet
super close นะเป็นระยะแบบเผาขนกันเลยทีเดียว
วันนี้สนุกมากเราได้ทำอะไรหลายอย่างมาก
กิจกรรมเยอะมากมีทั้งร้อย
ร้อยสร้อยมูเตรู
สร้อยมูเตรู สายมูอย่างหนูชอบใจไหม
เนี่ยแต่มันเรื่องของมันก่อนเนาะ
ก็หนูนะไม่จ้องเยอะแต่พี่บอกเลยว่าชอบกิจกรรมคัพเค้กมาก
อีกอันคัพเค้ก ขอบคุณทาง Babyccino นะครับนี่ที่มีเชฟมาแล้วมาสอนเรา
ครับ หลังไมค์บอกว่าเขาคิดค้นสูตรพิเศษมาสำหรับพวกเรานะ
ใช่เพราะว่าเป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตพูพาเวลผสมสตรอเบอรี่
นี
มีความผส่มผสานระหว่างเราและเรา
แล้วมีการแบบแต่งเติมโอ้โห
<laughs> ละเลงแล้วเขาให้เป็น
แล้วมีแบบโมเดลเป็นหมากับแมวนี่น่ารักกันทุกคนน่ารักกันทุกชิ้นแน่นอนครับและสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทาง
ฟลอส เป็นหมากับแมว กับ
ONESIAM นะครับที่ให้พวกเราภูพาเวลมาใช้เวลาร่วมกัน Meet and Greet กับทุกคนนะครับถ้าใครอยากเจอพวกเราอีกก็
กดไว้เลยนะครับ ติดตามไว้ว่ามีกิจกรรมในครั้งหน้าเนี่ยต้องไม่พลาดแล้วนะครับ
เจอกันแน่นอนครับบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย